Spent your life trying to make all your money.
CP Meiji แหล่งรวมเดียวช็อปกินเที่ยวสุดคุ้มสไตล์ซุปตา คลิกเลยตลาดนัดดารา .com Fit Food Always อาหารเพื่อสุขภาพ มาพบกับคนในคลิปนี้ครับ คุณนพกฤษนิธิเลิศวิจิตรครับ เขาเป็นมาหลายอย่างมากในชีวิตตั้งแต่เด็กกรีดยาง บอยนักมวย นักการเงิน วิทยากร จนวันนี้มาจบที่เป็นนักธุรกิจที่สร้างบริษัทขึ้นมามูลค่าระดับพันล้าน วูดดี้เห็นคลิป
ครับ
แล้วสิ่งแรกเลยที่ผมรู้สึกคือโอ้โห
ครับ
คนคนนี้เนี่ยเอาพลังมาจากไหน
พลังที่มาอยู่ในตัวเนี่ยมันมาจากพลังแห่งการวิ่งหนีความเจ็บปวดในชีวิตมาก่อน เพราะว่าตั้งแต่เล็กเลยเป็นคนที่เกิดในครอบครัวยากจนต้องกรีดยางไปส่งตัวเองเรียนตั้งแต่อยู่ป.4 เลย
ผมเคยอ่านหนังสือของพี่
ครับ
มันคนละขั้วกันเลยนะแต่ว่าชีวิตนี้เราได้ลองหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับรับจ้างกรีดยางส่งตัวเองเรียนหนังสือเป็นนักมวยหาเงินเพิ่มมีชื่อมวยว่าหงเหินน้อยเกียรติชนบทเป็นบอยร้านอาหารจนกระทั่งมาเป็นลูกจ้างธนาคารรวมถึงบริษัทเอกชน
ครับ
แล้วไต่มาตามลำดับจนสุดท้ายเป็นเจ้าของและผู้บริหาร
ถามไม่ง่ายเลยทุกวันนี้ถ้าจะต้องบอกว่าอาชีพตัวเองเรามีอาชีพอะไรตอบว่า
ครับ ครับ ตอนนี้เป็นนักธุรกิจและผู้บริหารที่ช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ธุรกิจที่สร้างมากับเพื่อนสนิทเนี่ยตอนนี้ดำเนินธุรกิจมาเป็นปีที่3ปีที่แล้วก็มียอดธุรกิจ
ครับ
1,300 กว่าล้านต่อปี
สร้างแค่3 ปีนะ
3 ปีถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปถึง 2,000 กว่าล้าน
มันต้องใช้พลังและกำลังใจแล้วก็ความมุ่งมั่นและความมั่นใจ
ใช่ครับ
มาก
ใช่ครับถึงบอกว่าปรับบางสิ่งที่จากการเป็นนักมวยเนี่ยเอามาใช้ในการเป็นนักธุรกิจได้ด้วย ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ พอกันทีพอกันทีพอกันที นี่เป็นเรียกว่าเวทีผืนผ้าใบทุกคนมีเวทีแสดงของตัวเองหน้าที่เราก็คือ ต้องรู้หน้าที่แล้วก็มีความรับผิดชอบก่อน
ครับ
อย่างนักมวยก็ต้องรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบฟิตเตรียมตัวเองให้พร้อม ดูแลบำรุงร่างกายให้ดี
ครับ
จากนั้นมันยังต้องใช้ IQ ด้วย
ครับ
ระบบประมวลผลว่าจะออกอาวุธยังไงจะปิดยังไงจังหวะจะเล่นยังไงรวมถึงต้องมี EQ ที่ดีควบคุมอารมณ์ตนเองได้ฮึดสู้ได้อีกแม้ว่าคะแนนจะเป็นรองแต่เราฮึดสู้ได้อย่างนี้เรียกว่ามีสมดุลของ 3Q
ครับ
IQ PQ PQ คือร่างกายถ้ามี P นี่มันจะทำให้การเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว แล้วก็ EQ ด้วย
IQ
ใช่ครับ
PQ Physical Quotient
ขอเช่นใช่ครับ
และ
แล้วก็ EQ แต่ว่าธุรกิจจะเพิ่มมาอีก
EQ
Q หนึ่งเป็น SQ Spiritual Quotient เป็นเรื่องจิตวิญญาณที่ไม่ได้ทำเพื่อเงินทองอย่างเดียว แต่ทำเพื่อผู้คนแล้วเราต้องมีจิตใจที่เหนือกว่านั้น
แล้ว มวยมีไหมฮะ spiritual quotient
เรายังไม่ต้องใช้ถึงจุดนี้แต่ว่าพอเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราต้องให้สิ่งที่มีคุณค่าเกินกว่าตัวเราละเราจึงเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ
สมมุติเวลาเราเป็นนักมวยจดมวยเข้าหากันเนี่ย
ครับ
เราจะหาจุดโจมตีคู่ต่อสู้มันเหมือนหาจุดที่เราจะแข่งขันในตลาดพอคู่ต่อสู้ต่อยมันเราหลบแล้วก็เราจะดึงจังหวะ
ครับ อ่า อ่า อ่าอ่า
เพื่อทำคะแนนยังไง
อ่า
มันก็อย่างนี้ทีนี้
ครับ
นักมวยที่ไม่ประสบความสำเร็จคือนักมวยที่กลัวเจ็บ
อ่า ครับ
สมมติผมจดมวยกับคุณวูดดี้แล้วผมกลัวเจ็บกลัวอาวุธมากผมไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นอันทำอะไรถอยอย่างเดียวแล้วผมก็จะแพ้
ครับ อ่า ครับ
ดังนั้นนักมวยที่ดีจึงต้อง
มันต้องโดนบ้างเหรอมันต้อง
หลบ แล้วต้องกล้าออกอาวุธไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัว
แต่คือมันโดนได้บ้าง
สวน ใช่ครับโดนได้บ้าง
โดนได้บ้าง
โดนได้บ้างแต่ต้องมีความอดทนไม่ใช่โดนปุ๊บกูนอนละ
เออ เออ
ไม่ได้การฝึกความอดทนเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
อืม
เมื่อเราก้าวผ่านมาตรฐานความอดทนของจิตใจไปได้เนี่ย เราจะสามารถรองรับปัญหาที่หนักขึ้นหนักขึ้น
คิดว่าหลายคนจะทำธุรกิจ
ครับ
กลัวเจ็บ
ครับ
ไม่กล้าเผชิญกับความเจ็บ
ถ้าเลือกที่จะไม่ล้มเลยแปลว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เราสบายใจ
เออ
แต่การสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่เราต้องออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
ขยายให้มันใหญ่ขึ้น
เออ
เรียกว่าต่อสู้ภายใต้พื้นที่ชายขอบของความสบายใจ
อืม
ถ้าเราสบายใจแค่วงนี้เนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์แค่วงนี้แล้วหน้าที่เราคือก้าวออกไป
ครับ ครับ
ไม่เคยเจอกันระดับแชมป์โลกเลยเรากล้าชื่อเราก็จะดังขึ้นแต่ถ้าขอชกกับอันดับ10ตลอดเลยมีอันดับกูไม่เอากูถอยลูกเดียว
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ เออ
เราจะไม่ประสบความสำเร็จ
งั้นเกมพี่ต้องใหญ่
ครับ ใช่ครับ ถึงแพ้แต่เราก็ได้
อืมเคยล้มหนักสุดในชีวิตครั้งไหน
เพราะ ครับ วันที่เงินเดือนออกคือวันที่เงินใช้หมดเป็นวันเดียวกัน อีก30กว่าวันต้องใช้ credit card รวมถึงกดการ์ดเงินสดเพื่อหมุนต่อดำรงชีวิตต่อให้ได้ตอนนั้นนี่เรียกว่าใช้ชีวิตไม่ถูกต้องมีบิลเรียกเก็บบัตรเครดิตทั้งหมด16ใบต่อเดือน เป็นชีวิตที่เรียกว่า มีภาระหนี้ของผ่อนบ้านผ่อนรถรวมถึงบัตรเครดิตเนี่ยเป็น 120% ของรายรับทั้งเดือนช่วงนั้นถือว่าสาหัสที่สุด
ตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้ในการที่จะบริหารชีวิต
ใช่ครับมีความรู้หาเงินอย่างเดียวแต่ว่าบริหารเงินกับคุมความต้องการของตัวเองไม่เป็น
เออ เออ
พอมีเงินปุ๊บเราก็อัปเกรดรถ อัปเกรดบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน
อันนั้นหนักสุดเลยป่ะอันนี้ถือว่าเป็นการล้มเลยหรือป่ะ
ใช่ครับ ใช่ถือว่าล้มแบบชนิดที่ว่าเรารู้สึกว่าชีวิตทำไมต้องเป็นแบบนี้วะ
อืม
เหมือนนักมวยที่ถูกรัวหมัดอะ
โอ้โห
กูจะไปไงต่อดีวะ
ครับ
รัวหมัดเป็นชุดเลย
ครับ
จนมึนกับสถานการณ์นั้น
อืม อืม
SQ มันเลยหายหมด
อ๋อ
ทีนี้พอโดนปุ๊บเนี่ยไอ้คำว่า pause นักมวยที่โดนหนักๆ pause ก็คือลงไปนับ 8อย่างนี้คือ
ครับ
pause ให้กับชีวิต เพื่อตั้งสติขึ้นมาใหม่เพราะว่าถ้าเราดื้อยืนต่อเนี่ยโดนน็อกแน่
ครับ อ่า
โดนยำจนเมาแน่
งั้นก็ลงมาหน่อย
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าลงมาแล้วก็นอนยาวนะไม่ใช่อันนี้คือ
ไม่ ลงมาก็เฮ้ยตรงไหนน่านอนดีไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs>
เราต้องเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องสู้ใหม่เว้ยยังมีหวังอยู่ยังมีหวังอยู่
อืม
ครับ
บางทีเรายืนนานมาก
ครับ
จนเราเบลอ
ใช่
มันต้องลงมาคุกเข่าหรือว่านอนจริงๆนะบางคนนะ
ใช่ ใช่ครับ
ผมว่าวิวจากฝั่งเนี่ย
ครับ
บางทีเราก็เห็นอะไรที่เราไม่เห็น
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วพอนอนสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เตรียมที่จะลุกขึ้นใหม่ๆดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เนี่ยถ้าเจออะไรที่มันสาหัส
เยี่ยม สู้ได้หมดเราผ่านสถานการณ์นั้นมาแล้ว
เออ
ครับ นี่คือเป็นที่มาที่เวลาสอนไอ้สัมมนาที่เห็นในคลิปทำไมพลังสูง
เออ โอ้เยอะมาก
เพราะเราผ่านมาหมดแล้วทุกอย่างในชีวิตเลยมันทำร้ายเราไม่ได้อีกแล้ว
เออ เออเออ
เราจึงอยากจะเป่าประกาศให้ผู้คนในประเทศนี้ในโลกนี้รู้ว่าชีวิตคุณน่ะคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะคุณไม่ต้องกลัวมันแต่ขอให้ใช้ปัญญาแล้วก็หัวใจที่ถูกต้องเนี่ยเราจะก้าวผ่านมันไปได้
อืม โอ้พลังพี่มาเต็มเลยนะวันนี้
ครับ ครับ
และตอนนั้นอาชีพบ่อยเป็นไง
อาชีพบ่อยนี่เรียกว่าเป็นอาชีพที่จำเป็นเพราะหลังจากที่ผมเอ็นทรานติดที่สงขลานครินทร์เนี่ย
แต่ อืม
ก็เป็นเด็กเกเรหลงแสงสีจนกระทั่งเรียนต่อไม่ไหวปี2เจอ
ครับ
third probation เข้าไป
โอ้โห
1.66 เกือบจะ retire แล้วตัดสินใจลาออกเลย แล้วก็ไม่มีใครส่งเรียนแล้วผมเลยต้องหาเงินส่งตัวเองเรียนราม
ครับ ครับ
ด้วยกันไปเป็นบ่อย แต่เป็นบ่อยก็ได้บทเรียนอีกนะ
คุณเท่าที่อ่านเนี่ยคุณเสิร์ฟที่ภัตตาคาร
ครับ ครับ มีที่คุ้มหลวงแล้วก็ตำหนักไทย
ตำหนักไทยเขาไม่มีใช่ไหมทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่เขาเลิกไปแล้ว
ตำหนักไทยเป็นสเก็ตป่ะ
ใช่ครับ
เอ อ
บัสบอยส่งสเก็ต
แต่แล้วคุณ
ผมเป็นกัปตันเลยไม่ต้องใส่สเก็ต
อ๋อ เออเท่าที่อ่านคือคุณจะมีเทคนิค
ครับ
ในการเอาชนะใจ
ใช่ครับ
ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้า
ใช่ครับ
ยังไง
เรียกว่าอ่านความคาดหวังของผู้บริโภค
เออ
เช่น
เช่น
เราจะดูเลยว่าจานเขาถึงจังหวะเขาจะเรียกเปลี่ยนหรือยังแต่เราไม่ต้องรอเขาเรียกเราไปเปลี่ยนให้ก่อน
เออ
ก่อนที่เขาจะยกมือผมจัดการเรียบร้อย เขาก็จะรู้สึกพึงพอใจ เราก็ต้องใช้จิตบริการที่สูงรวมถึงอ่านความคาดหวังสายตามอนิเตอร์ตลอดเลยว่ามีอะไรที่เราจะต้องเติมให้บริการเขาแบบพึงพอใจสุดๆนี่คือสิ่งที่ผมทำมา
อืม นั่นชีวิตตั้งแต่นู้นตอนนี้เป็นบ่อยนี่คือเติมเต็ม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้กับทุกคนที่อยู่ในชีวิต
ใช่ครับใช่ครับทำให้เราฝึกความอดทนจากที่เป็นคนที่ อยากให้คนอื่นบริการเที่ยวนี้เราบริการคนอื่นช่วงแรกๆมันฝืนมากเลย ตั้งเป้าว่ากูจะไม่เป็นบ่อยนานกูต้องจบรามให้เร็วที่สุด
ครับ
ทำท่านี้กับตัวเองเลย
เหรอ
แล้วผมก็จบใช่ครับผมมีท่านี้ประจำเลย
อย่างนี้เลยเหรอ เออ
<laughs> ไม่ใช่ ทุกวันนี้ทำเวลาสอนบนเวทีแล้วให้คนอื่นฮึดสู้
เออ อ่า
เวลาเจอปัญหา
ยังไงฮะ
เวลามีความกลัว
อ่ะ
นำพาตัวเองมาถึงอารมณ์พอกันทีเลย
อ่ะ
พอกันทีแล้ว
อ่ะ
พอกันทีแล้ว
อ่ะ
กูไม่ยอมอีกแล้ว
มันรู้สึกจริงๆเนาะ
ใช่ครับมันมีภาษากายเชื่อมกับระบบความคิดของเราทุกสิ่งที่เป็นปัญหาชีวิตเขาจัดการได้
โอ้ อืม
อยู่ในกำมือเขาอยู่ในกำปั้นเขาอย่าดูถูกตัวเอง
อืม อ่า
อย่ายอมให้ปัญหากดทับอยู่เพราะปัญหามันก็เหมือนกับคนนักเลงโตที่ชอบรังแกคนที่อ่อนแอ
อืม อืม
แต่ถ้าใครสู้ปัญหามันจะถอยแล้วลูกพี่ปัญหามันก็จะมาหาเราอีกนะไอ้ปัญหาถอยไปมันไม่ยอมมันไปเรียกลูกพี่มันมา
อืมอืม <laughs> ใหญ่กว่าเดิมอีก
ลูกพี่มันใหญ่กว่าเดิมเราก็ต้องสู้กับลูกพี่มันได้แล้วในที่สุดพอเราเป็นแชมเปี้ยนเราเป็นเจ้ายุทธจักรเนี่ยปัญหามันจะศิโรราบให้เรา
เออ
ปัญหามึงมาเลยกูไม่กลัวมึงอีกแล้ว
อ่า
มากูเตะแน่
อ่า
กูทีบเลยมึงสู้เหรอเอ้าสู้กับกูเหรอ ปัญหามันงัวเงียกับเราเราผลักมันออกไปก่อนแล้วค่อยเตะมันอีกทีนึง
อืม เออเออผลักไปแล้วก็เตะไปอีกทีหนึ่งเออ
ใช่แล้วค่อยเตะมัน เพราะว่าถ้ามันรัวเราอยู่แล้วเตะมันจะไม่โด
อืม
นปัญหาผลักตัวเองออกมา
ผลักตัวเองออกมา
ดึงตัวเองออกมาให้เหนือกว่าปัญหาหน่อย
เออ
อย่าใช้ปัญญาระดับที่ปัญหามันเกิด
ครับ
เราต้องมีปัญญาที่สูงกว่าปัญหา
เออเอออุ้ยได้ keyword แล้ว
ได้ ครับ
ปัญญาที่สูงกว่าปัญหาแต่ถ้าปัญญาต่ำกว่าปัญหานี่โอ้
ใช่ครับ เราจะโดนปัญหาเล่นงาน
จบเลย
จนกระทั่งชีวิตจบเห่
อ่านหนังสือพี่มามันจะมีจุดหนึ่งที่
ครับ
พี่เหมือนทำบริษัทอยู่แล้ววันหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นนายเลย
ครับ ครับ
ใช่ไหมอะไรถึงทำให้คิดแบบนั้น
ใช่ใช่มันมาจากการถูกกดไว้ตั้งแต่สมัยเด็กพอชีวิตมีแต่ความขาดแคลนเนี่ยเราอยากเป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ
ครับ
พอเป็นบัสบอยปั๊บก็ถามเลยว่ามีวิธียังไงที่จะเป็นกัปตันได้
อ่า
รุ่นพี่ก็สอนผมก็ฝึกตัวเองภายใน3 เดือนสามารถก้าวหน้าเป็นกัปตันได้
อ่า
พอเราจบรามจบปริญญาตรีสอบเข้าทำงานธนาคารกรุงไทยปุ๊บผมก็ถามพี่ทำไมถึงให้เป็นหัวหน้าเร็วรุ่นพี่ไม่ตอบชี้ไปหัวหน้าปัจจุบันผมถามดูอายุเท่าไหร่เขาบอก48ละ
ครับ
งั้นกูไม่รอแล้วเพราะตอนนั้นผมเพิ่ง24 เลยถามพี่แล้วทำไมวิธีนี้มีวิธีไหนเขาบอกสอบเป็นนักเรียนทุนสิ
อ่า
ผมเลยเลือกสอบชิงทุนเป็นนักเรียนทุนธนาคารกรุงไทยตั้งแต่นั้นมาก็สำนึกแห่งความเร่งด่วนที่จะ สร้างความสำเร็จเนี่ยมันเกิดอยู่ในตัวผมตลอดเวลาเลยนี่เป็นที่มาที่เกิดจากการที่เราไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่
อืม
แม้ทุกวันนี้สร้างบริษัทเป็นพันกว่าล้านแล้วยังไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่
จะไปต่อ
มองเทรนด์ของโลกว่าบริษัทแสนล้านเขาทำยังไงเพื่อเอาแนวคิดบริษัทแสนล้านมาสร้างบริษัทหมื่นล้านที่ประเทศไทยเพื่อไปต่อให้ยิ่งใหญ่ให้ได้
ครับ โอ้โหอยากรู้จักกับ partner คุณแล้วล่ะ
ครับ partner คนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลย
เหรอ
ทุกวันนี้คบกัน46 ปีแล้ว
แล้วเขาเคยลำบากมาก่อนไหมครับ
เขาก็ตอนเด็กก็ลำบากกำพร้าพ่อ
อืม
ก็ช่วยแม่ขายน้ำเต้าหู้ต่อสู้กันมาแต่เขามุ่งมั่นมีฝันที่จะเป็นหมอในที่สุดเขาจบหมอที่ศิริราช
ครับ
ในที่สุดก็หลงไหลธุรกิจเครือข่าย
เออ
ไปทำธุรกิจเครือข่ายจนเป็นมนุษย์เงินล้านมาหลายค่าย แต่สุดท้ายก็มองว่าไปช่วยคนอื่นทำแต่สุดท้ายมันไม่ยั่งยืนจริง เรามาจับมือกับเพื่อนรักแล้วเปิดบริษัทเลยดีกว่า
นี่กี่ปีแล้วนะฮะ
นี่3 ปีกว่าแล้วครับ
ไม่ธรรมดานะนี่
ครับ
เป็นหมอมากี่ปีแล้วครับ
เป็นหมอมา 20 กว่าปีแล้วครับ
แต่ทำไมตัดสินใจที่จะทิ้งวงการแพทย์
เอาละครับ จากหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่น้องชาวไทยได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ 60 Day Challenge ที่ทางรายการได้นำเสนอไปแล้ว วันนี้ Woody ขอเพิ่มความรู้ทางโภชนาการอาหารให้ทุกคนได้เอาไปใช้ทำกินในชีวิตประจำวันกันบ้างครับ
ตอนนี้ถึงเวลาเมนูลดน้ำหนักกับกระทะ Korea King Gold Series วันนี้น้องพลอยจะมาร่วมกับ Woody ทำเมนูพิเศษกับกระทะ Korea King เมนูนี้ก็คือโรลสลัดปลาแซลมอนนี่
แน่
รับประกันว่าทานแล้วนะน้ำหนักไม่ขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
หุ่นดีค่ะ
และพระเอกของเราอยู่ตรงนี้แล้วก็คือกระทะ Korea King Gold Series เคยเจอหรือยังครับ
อ๋อได้เคยได้ยินชื่อมาเยอะแล้วค่ะ
นี่เจอเป็นครั้งแรกดังนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยคุณจะทำหรือให้ผมทำ
ค่ะ พลอยเองค่ะ
จัดไป
โอเค
จุดไฟเป็นไหมจุดให้ดูซิ
อ้าว ปราบฟึบมาแล้วเรียบร้อย
เจ๋ง ร้อนยัง เรียบร้อย
น่าจะโอเคแล้วค่ะ
จัดไปครับนี่ฮะคุณผู้ชม
นี่ นี่ไว้ตรงกลางๆหน่อย
ร่อนได้เลยร่อนได้เลยไม่ต้องห่วง
ดีมากเลยปกติมีปัญหาเรื่องการทอดปลาตลอดเลยค่ะ
นะ เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่ามันจะติดกระทะแล้วก็แบบไม่ค่อยแน่ใจพอจะแงะออกมาเนี่ยมันก็
นะฮะ ครับ
จะเป็นดำๆติดแล้วพอกลับอีกด้านหนึ่งกระทะก็ดำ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 
โรแซลมอนเราวันนี้จะทำจากแผ่นแป้งปอเปี๊ยะ
ค่ะแป้งเวียดนาม
ปอเปี๊ยะยวนนี่ซึ่งผมจะทานตั้งแต่เด็กมากวิธีทำก็คือง่ายๆคุณก็จะต้องจุ่มไปในน้ำ นะฮะแป๊บเดียวแล้วคุณก็หยิบขึ้นมาเลยนะฮะ
แต่นี่ดีมากเลยนะพี่ปกติว่าถ้าเผื่อว่าเอาลงไปอย่างเงี้ยแซลมอนเนี่ยมันจะชอบติดกระทะง่ายมากเลยอ่ะนี่อันนี้เมื่อกี้เนี่ยขยับขยับโอ้โหดู
คือ ใช่ ครับ
ดูความพริ้ว
ดูสิฮะจะร่อนขนาดไหน มันก็ไม่ติดกระทะ และแน่นอนกระทะ Korea King Gold Series ของเราด้วยความที่ว่าไม่ใช้น้ำมัน no oil ไม่ใช้อะไรอีกนะไม่จำเป็นต้องใช้มาการีนไม่ต้องใช้เนยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นดังนั้นโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มาเยือนคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ถูกต้องมีอะไรอีกมี
แล้วก็มี
คอเลสเตอรอลสูง
อ่า
แล้วก็โรคหัวใจอะไรประมาณนี้นะฮะ
อ่าใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะ ไฮไลท์คืออะไรรู้ไหมครับก็คือว่าสังเกตไหมว่าไม่มีเศษติดกระทะเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระทะรุ่นอื่นในโลกใบนี้เนี่ยมันจะมีเศษติด
ถูก
ล้างขนาดไหนมันก็จะมีเศษติดและสารต่างๆที่มันเศษติดอยู่ในกระทะคุณจะต้องบริโภคมันทุกมื้อทุกวันนะคุณคิดดูแล้วมันก่อให้เกิดอะไรรู้ไหมฮะสารต่างๆซึ่งอาจจะนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเช่นมะเร็งเป็นต้น
อืม
เวลาคุณจะ
ค่ะ
ทำความสะอาด
โอ
แค่เอากระดาษ
้ โอเคค่ะ
ชุบน้ำดีๆนะฮะแล้วก็เช็ด
ค่ะพลอยลองนะ โอ้โห
เช็ดครับ
นี่ลื่นมากเลยนะเนี่ยพี่ โอเคเลย
จบครับเรียบร้อย
นี่นิดเดียวเองอ่ะใช้กระดาษเช็ดชู่น้อยด้วย
เอาละฮะหลังจากที่เราเอาแป้งยวนเนี่ยไปจุ่มในน้ำเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็ออกมาตรงนี้นะฮะเราก็จะเอาทำมาเป็นโรลถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราจะเรียงโดยใช้ผักก่อน
red oak ก่อนแล้วก็มี green oak เดี๋ยวพลอยช่วยหยิบให้ครับผมแตงกวา
แล้วกรีดออกมาครับ ครับ
แล้วก็มีแครอท แล้วก็
เวลาทำโรลเนี่ยพยายามอย่าใช้ ผักเยอะมากจนเกินไป
เดี๋ยวมันพันไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่มันจะพันไม่ได้
แล้วก็มีอันนี้ค่ะสลัด สาหร่าย อ๋อแล้วที่สำคัญเราอย่าลืมนะคะปลาแซลมอนที่เราได้
ที่เราสับแล้วนะฮะ
แยก <laughs> ได้ แยกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว
เราก็จะเรียงแบบนี้ เนี่ยแหละครับเมนูของเราในวันนี้ก็คือโรสลัดปลาแซลมอนพี่ภูมิใจในตัวพลอยมากคุณสามารถทอดแซลมอนได้โดยที่ไม่มีหนังแซลมอนติดกระทะ
ค่ะ เอาจริงๆอย่าให้เครดิตพลอยเลยค่ะให้เครดิตกระทะเถอะค่ะพี่
ก็ต้องขอบคุณด้วยเพราะว่า Korea King นี่มีเทคโนโลยี Nano Silver Coating เป็นการ coat ที่ชั้นสุดยอดแบบที่กระทะไหนในโลกก็ไม่เคย coat มาก่อนขอบอกเลยครับไม่เคยมีการเคลือบ Nano Silver นะฮะแบบนี้นอกจากที่ Korea King เท่านั้นอ๋อพลอย
ครับ
อย่าไปไหนนะ
ฮะ
ตอนนี้เรามีเซอร์ไพรส์ครับจากกระทะ Korea King Gold Series เตรียมดูเลยครับ